สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Trend ช่องที่รวมเรื่องราวยานยนต์เทคโนโลยีและข่าวสารด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก หากคุณชอบเนื้อหาสายเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเราครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกขีปนาวุธรุ่นล่าสุดของไทยที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ Pra Ram X-M1 หรือพระราม X-M1 ขีปนาวุธที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI และบริษัทเอกชนชั้นนำของไทยซึ่งถือเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของเทคโนโลยีด้านความมั่นคงของประเทศไทย Pra Ram X-M1 เป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นระยะกลางที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศในยุคใหม่ มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง พร้อมระบบนำวิถีแบบหลายรูปแบบทั้ง GPS Inertial และระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือการรบรับใช้วัสดุผสมใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถพุ่งไปได้ไกลถึง 500 กิโลเมตร พร้อมหัวรบที่สามารถเปลี่ยนประเภทได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงหรือหัวรบเจาะเกราะ ในด้านเทคโนโลยีระบบควบคุมของ Pra Ram X-M1 ได้รับการพัฒนาให้สามารถเชื่อมโยงกับระบบสื่อสารของหน่วยรบภาคพื้นดิน ทำให้สามารถสั่งการยิงหรือเปลี่ยนเป้าหมายแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ CCISR ซึ่งถือว่าเป็นความสามารถที่มีอยู่ในระบบอาวุธชั้นสูงของประเทศมหาอำนาจเท่านั้น นอกจากนี้ขีปนาวุธ Pra Ram X-M1 ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งบนแท่นยิงแบบเคลื่อนที่ได้ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ยานพาหนะทางทหารแบบล้อยาง 8 ล้อที่มีความเร็วสูงและคล่องตัวสูง โดยระบบยิงนี้สามารถติดตั้งได้ถึง 4 ท่อยิงใน 1 แพลตฟอร์ม และสามารถยิงได้ภายในเวลาไม่ถึง 3 นาทีหลังจากเข้าสู่ตำแหน่ง ในปี 2025 นี้กองทัพบกไทยได้สั่งซื้อล็อตแรกจำนวน 12 ชุดแพลตฟอร์มพร้อมขีปนาวุธกว่า 60 ลูก โดยมีแผนการผลิตเพิ่มในประเทศเพื่อลดการพึ่งพาต่างชาติและสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในไทย ในระยะยาวมีแผนจะส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งกำลังให้ความสนใจในระบบอาวุธที่มีคุณภาพและราคาคุ้มค่า ในเรื่องของราคานั้นขีปนาวุธ Pra Ram X-M1 มีราคาประเมินต่อ 1 ลูกอยู่ที่ประมาณ 38 ล้านบาทไทย หรือประมาณ 1.1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าขีปนาวุธของประเทศอื่น ๆ ที่มีความสามารถใกล้เคียงกันอย่างเช่น MGM 140 ATACMS ของสหรัฐอเมริกา หรือ Iskander M ของรัสเซียที่มีราคาต่อหน่วยสูงกว่า 3-5 เท่า ราคาของชุดยิง 1 ชุดที่ประกอบไปด้วยแท่นยิงพร้อมระบบควบคุมและรถลำเลียงขีปนาวุธจะอยู่ที่ประมาณ 280 ล้านบาท โดยรัฐบาลไทยมีแผนในการจัดสรรงบประมาณจากกระทรวงกลาโหมในระยะ 5 ปีข้างหน้า เพื่อให้สามารถจัดหาและติดตั้งให้ครบทั้ง 3 กองพลภาคพื้นดิน นอกจากความสามารถทางเทคนิคและราคาที่สมเหตุสมผลแล้ว สิ่งที่ทำให้ Pra Ram X-M1 น่าสนใจยิ่งขึ้น คือการที่โครงการนี้ได้เปิดโอกาสให้วิศวกรไทยเข้ามามีบทบาทหลักในการพัฒนา ตั้งแต่การออกแบบภายนอกจนถึงระบบนำวิถีภายใน ซึ่งนับว่าเป็นการสร้างบุคลากรและองค์ความรู้ให้แก่ประเทศในระยะยาว ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระดับนานาชาติยังให้ความเห็นว่า การพัฒนาอาวุธของไทยในรูปแบบนี้เป็นสัญญาณที่แสดงถึงความพร้อมในการพึ่งพาตนเองและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งอาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยรักษาดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับขีปนาวุธ Pra Ram X-M1 ที่เราอยากนำเสนอในวันนี้ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Trend ของเราด้วยนะครับ เราจะมีเรื่องราวใหม่ๆทั้งเทคโนโลยีอาวุธนวัตกรรมรถยนต์และข่าวเด่นจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเป็นประจำ